สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการส่งเสริมช่องทางการตลาดผลิตภัณฑ์กลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีครั้งที่สองนะคะนี่นะคะเราอยู่กันที่หน้าอ่าที่ว่าการอำเภอสันทรายเนาะแล้วก็อันนี้มันจะเป็นงานที่แบบเป็นกลุ่มของเป็นของกลุ่มสตรีนะคะของอำเภอสันทรายเนี่ยเขามาตั้งบูธขายของที่เป็นแบบว่าฝีมือของสตรีอำเภอสันทรายนะคะโดยจะมีทั้งหมดหกกลุ่มด้วยกันเนาะในวันนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าแบบจะมีสินค้าอะไรบ้างเขาบอกว่ามีทั้งของกินแล้วก็ของใช้เลยสำหรับร้านแรกนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้เป็นกระเป๋าทำจากอะไรคะ
เชือกล่มค่ะ
ค่ะ อ๋อกระเป๋าทำจากเชือกล่มนะคะใช่ค่ะเดี๋ยวเรา
ค่ะ
ลองดูของด้านนี้นะคะ
ค่ะ
ก็หลากหลายนะคะ
อันอันเล็กที่สุดนี่ร้อยยี่สิบค่ะ
อ่าเป็นกระเป๋าใบเล็ก
อันนี้ร้อยห้าสิบ
กระเป๋าใบเล็กนะคะราคาร้อยยี่สิบบาท
ที่ใส่แก้วเยติ
อ๋อนี่มีที่ใส่แก้วด้วยนะคะ
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ถ้าแบบถ้าเราที่อยู่ทำงานเจอบ่อยนะคะสำหรับใครที่สนใจเนาะสำหรับกระเป๋าจากถักจากเชือกนะก็มาดูได้เลยนะคะที่ ร้านนี้นะคะเดี๋ยวเราเดินไล่ไปดูทีละทีละร้านเลยเนาะเต้เนาะ
ร้อยค่ะ
ก็อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะผ้าเปเป้ช็อตนี้
จากเนี้ย
นุ่มจังเลยแต่จะร้อนหรือเปล่า
เออเออเออนุ่ม
แต่นุ่มเนาะแต่นุ่มแต่ทำงานก็ได้นะคะ อ๋อมีร้านใน Shopee นะคะชื่อร้านใน Shopee ว่าอะไร
ชื่อร้าน
ชิโนรุอ๋อชิโนรุนะคะใครสนใจสามารถเข้าไปดูใน Shopee ก็ได้เนาะ
ได้เลย
ค่ะขอบคุณค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ร้านถัดไปเนาะเมื่อกี้ก็เกิดแบบความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะเหมือนจะเสียงไมค์ไม่เข้าอันนี้จากแบรนด์อะไรคะเสื้อผ้าเสน่ห์เหนือเชียงใหม่นะคะก็จะเป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะคะที่เขาทำมา อ่ามีทั้งชุดบุหรี่สติอุยเต้ ก็ได้อยู่นะคะน้องเต้ อ่าลายๆก็มี feel ฮาวายอะไรอย่างนี้สำหรับร้านนี้ก็จะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวข้าวเงี้ยว อ่า หอมมากหอมไหม
หอมมาก
<laughs> ได้กลิ่นแล้วเหมือนหิว นะคะถัดมานะคะอันนี้ก็จะเป็นขาย <laughs> มะม่วงมะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ มะม่วงน้ำปลาหวานแล้วก็มีแบบสลัดโล ค่ะแล้วเราก็ตัดกันมาอีกโซนหนึ่งเนาะที่เรียกว่าโซนที่สองหลักๆมันจะมีประมาณสามโซนนะคะโซนข้างๆแล้วก็โซนด้านหน้าจะแบ่งเป็นสองโซนเนาะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการอ่าร้านขนมใช่ไหมคะมีขนมอะไรบ้างคะ
อันนี้ปุยฝ้ายนี่เค้กกล้วยหอมนี่เปียก
อ่ามีขนมปุยฝ้ายนะคะมีเค้กกล้วยหอมราคาสามสิบบาทสามสิบ สามสิบบาทหมดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นสาหร่ายอู้ อันนี้หนูชอบกินมากเลย สาหร่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องแบบช็อปกันช็อปกับสำนักงานกันแล้วล่ะค่ะ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วย อันนี้จะขายน้ำหวานเป็นแก้วเนาะ เป็นน้ำสมุนไพร น้ำหวาน มีลูกชิ้นทอด อันนี้ขายเนื้อด้วยนะคะ เนื้อแดดเดี่ยว หมูแดดเดี่ยว ถุงละร้อยยี่สิบ ร้อยหกสิบ ร้อยยี่สิบบาท ร้อยหกสิบบาท ก็คือราคาดีมาก โซนสุดท้ายที่จะมีผลิตภัณฑ์ให้เราดูนะคะ ตรงนี้ก็โอ้ค่อนข้างเยอะเลย มันคือน้ำมันอะไรเหรอคะ
ค่ะ ว่านร้อยแปดน้ำมันเลียงผา
อ๋อเดี๋ยวให้น้องกิฟต์ดีกว่าค่ะ
เอาแต่นี่เราเวลาปวดไมเกรนใช้ได้เลยค่ะ
อ๋อ
ปวดตรงไหนใส่ตรงนั้นเลยค่ะ เอาทาเนี่ยค่ะดมได้เลยค่ะ หอมมาก
โอ้โอ้
สุดยอดเลย
<laughs> อ่าถัดมานะคะ ก็จะเป็นร้านวิสาหกิจชุมชนเกษตรชีวภาพและสมุนไพร ก็คือเป็นวิสาหกิจชุมชนของอำเภอสันทรายนั่นแหละนะคะ ฟ้าทะลายโจร
เป็นแคปซูลครับผมฟ้าทะลายโจร
อ๋อ อันนี้เป็นยาเนาะใช่ไหมอ่ะ
อ่าเป็นสมุนไพร
หรือว่าเป็นวิตามินอ๋อ เป็นสมุนไพรแคปซูลสมุนไพร
เป็นสมุนไพร แล้วก็
อ่า อันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ กลุ่มแหนมหมูหนองหาน อ่า นี่ร้านแหนม สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า อันนี้แหนมหมูแม่แม่ทำเองใช่ไหมคะ อืมทำเมื่อวานด้วยมาของใหม่ๆเลยนะ อ่า ถุงละห้าสิบบาทเองนะเจ้า ถุงละห้าสิบบาทเท่านั้น หมดแล้วเนาะ ก็ไม่มีอะไรสองร้านสุดท้ายก็จะเป็นแคบหมูกับน้ำ เอ่อ น้ำสมุนไพรนะคะ น้ำสมุนไพรอบแห้ง อ๋อ อันนี้เป็นกลุ่มสมุนไพรอบแห้ง เขาก็เอาสมุนไพรที่เขาอบแห้งอะมา มาทำน้ำขายด้วยนะคะ ค่ะ ก็พอหอมปากหอมคอเนาะ วันนี้ก็ร้านค้าเราก็เดินดูทั่วทุกร้านแล้วนะคะ ก็ไม่มากแต่ก็ไม่น้อย แต่ว่ามีสินค้าที่น่าสนใจมากมายเลย สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็มาช็อปกันได้ที่หน้าที่ว่าการอำเภอสันทรายนะคะ มีผลิตภัณฑ์หลากหลายให้เลือกซื้อแล้วก็เลือกชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับพี่น้องชาวสันทรายนะครับ วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆของกลุ่มของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ได้นำสินค้านะครับ มาจำหน่ายในบริเวณศูนย์ราชการอำเภอสันทรายนะครับ ในเขตหมู่ห้าสันทรายหลวง พี่น้องชาวกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของเราที่ได้รับงบประมาณในการไปดำเนินการกลุ่มนะครับในพื้นที่นะครับ วันนี้ก็ได้นำผลงานมาโชว์กันหลายอย่างนะครับ ก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับในพื้นที่อำเภอสันทรายหรือพื้นที่ใกล้เคียงที่ มีความสนใจในกิจกรรมของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของอำเภอสันทรายก็แวะมาเยี่ยมชมมาอุดหนุนกันได้ครับ